โขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ที่แสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และมีประวัติความเป็นมายาวนานนับร้อยปี แต่เดิมนั้น ผู้แสดงโขนจะต้องสวมหัวโขนปิดหน้าทั้งหมด ช่างประดิษฐ์หัวโขน ต้องเป็นผู้ที่มีฝีมือ และมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี ในการทำหัวโขนให้ถูกต้องตามตัวโขนนั้นๆ และที่สำคัญ หัวโขนต้องมีความประณีตสวยงาม ด้วยศิลปะเชิงช่าง สมเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงช่างส่วนใหญ่จะได้รับการฝึกฝน และถ่ายทอดมาจากสกุลช่างในแต่ละสกุล สืบต่อมาจวบจนปัจจุบัน และผู้ที่สืบทอดงานช่างหัวโขนตามแบบขนบโบราณได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่ได้รับการยอมรับในฝีมือชั้นครูอีกท่านหนึ่งคือ ครูวรวินัย หิรัญมาศ
ปู่ผมเองนั้นเสียชีวิตลง แล้วทางบ้านก็มีมหรสพเมื่อตอนงานเผาศพปู่เนี่ยก็คือการแสดงโขนนะมีถึงสองคืนด้วยกัน ไปเห็นหัวโขนที่วางเรียงอยู่เนี่ยก็เกิดความชอบนะตอนนั้นอายุแค่ประมาณห้าขวบนะเท่านั้นแหละครับพ่อพาไปหาครูก็คือหม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์นี่แหละครับให้ความรู้อะไรต่างๆทั้งเรื่องการเขียนโดยเฉพาะเรารักในเรื่องการทำหัวโขนเนี่ยถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยเราก็ต้องหมั่นไปหาครูบาอาจารย์นะครับแล้วมีอะไรก็ทำไปให้ครูดูครูตรวจให้ท่านติชมแนะนำ
เอกลักษณ์งานหัวโขนของครูวรวินัย เป็นที่เลื่องชื่อในด้านความงดงาม วิจิตรบรรจง คงเอกลักษณ์ไทยแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างโดดเด่น ด้วยทักษะเฉพาะตัวและฝีมืออันปราณีต ตลอดจนประสบการณ์ที่ได้สั่งสมองค์ความรู้ จนสามารถรังสรรค์งานหัตถศิลป์ชั้นสูง ตามแบบไทยโบราณไว้ได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งปัจจุบันการทำหัวโขนมีการทำขึ้นเพื่อใช้ในสองโอกาสคือ ทำขึ้นเพื่อสวมใส่แสดงโขน จะต้องวัดขนาดให้เข้ากับรูปทรงศีรษะผู้แสดง และไม่มีการทำลวดลายที่ละเอียดมากจนเกินไป เพราะจะทำให้เกิดความชำรุดเสียหายได้ง่าย หากเป็นการทำขึ้นเพื่อเก็บสะสม จะมีทั้งขนาดจริงและขนาดย่อส่วน นิยมลงรายละเอียดในลวดลายต่างๆ อย่างวิจิตรบรรจง สำหรับกรรมวิธีการทำนั้น ครูวรวินัยเน้นย้ำในการอนุรักษ์การทำตามอย่างขนบโบราณทั้งสองประเภท ตั้งแต่การขึ้นโครงหุ่นหัวโขน การปั้นหน้า การแกะลวดลายจากแม่พิมพ์ที่ทำจากหินสบู่ หรือที่เรียกว่ากระแหน่ลาย การเขียนใบหน้าตามหลักทฤษฎีโบราณ เส้นไพร เป็นเส้นที่แสดงถึงขนบนใบหน้า ต้องวาดด้วยสีเขียว เช่น ขนคิ้ว ขนตา หนวด แต่ถ้าหัวโขนมีหน้าสีเขียว จะเปลี่ยนเส้นไพรเป็นสีมอคราม หรือสีฟ้า ทุกขั้นตอนการทำล้วนคงไว้ซึ่งภูมิปัญญาของบรรพบุรุษตามแบบดั้งเดิม นอกจากนี้ยังมีการประดับตกแต่งด้วยวัสดุพิเศษเพิ่มเติม ถือเป็นการสร้างคุณค่าให้กับงานหัวโขน อาทิ การประดับงาช้างในบริเวณเขี้ยว การใช้เปลือกหอยมุกไฟ ตกแต่งในส่วนตาหรือฟัน เรียกกันติดปากว่า เขี้ยวงาตามุก บางทีอาจใช้เขี้ยวหมูป่าแทนงาช้าง ที่ปัจจุบันหาได้ยาก
หน้าโขนที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยมันผ่านการคิดนะการประมวลความคิดของช่างตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยมานับเป็นร้อยร้อยปี การพัฒนาในเรื่องวัสดุนั้นเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราพูดถึงว่าการใช้ยางรักอย่างโบราณเนี่ยนะครับยางรักนั้นมันมีคุณสมบัติชนิดหนึ่งที่มันมีพิษต่อผิวหนังของคนทำหน้าเนี้ยหน้าเก่าที่ผมทำมาสามสิบกว่าปีแล้วเป็นเอารักสมุกมาทำตัวลายอันเนี้ยอันเนี้ยคือใช้สีโป๊ซึ่งเป็นวัสดุตัวใหม่ที่เอามาใช้ แต่คุณค่าของมันเมื่อปิดทองออกมาแล้วเนี่ย มันดูไม่ออกแล้วครับนะเราสามารถจะมาทดแทนกันโดยที่มันไม่ได้เสียในคุณค่า
ปัจจุบัน ครูวรวินัย ถือเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานงานโขน ให้เป็นที่รู้จักและเป็นผู้วางรากฐานจัดทำหลักสูตรของวิชาหัตถศิลป์ โดยเฉพาะในรายวิชาเอก คัดเลือกงานช่างที่สำคัญ เทคนิคกรรมวิธีการทำงาน ทั้งแบบโบราณและการพัฒนาให้ทันสมัย มาสอนให้แก่นักเรียนเรียนรู้ ทั้งหลักทฤษฎีและหลักการปฏิบัติงาน
การสืบสานวิชาช่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ มีทักษะมีความสามารถมีฝีมือเท่านั้นครูรุ่นใหม่เนี่ย มักจะให้ความรู้แต่ในเรื่องทักษะเรื่องความสามารถในการปฏิบัติงาน แต่ขาด ความรู้ในเรื่องของที่มาที่ไป นะครับคติความเชื่ออะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้คือความรู้ที่คนรุ่นใหม่ครูรุ่นใหม่มักจะไม่ค่อยได้ให้กับลูกศิษย์ ในปัจจุบันนี้มียังมีคนที่ใฝ่อยากจะรู้วิชาเหล่านี้ผมก็เลยบอกว่า ครูเองเนี่ยจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นกอไก่ขอไข่ไม่ได้หรอกอย่างน้อยให้เธอไปหัดมาก่อนแล้วครูจะมาสอนเพิ่มเติมในเรื่องคุณค่าของความงามในเรื่องเทคนิคอะไรที่ที่เธอไม่รู้
โขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงที่ทรงพลัง และรู้สึกต้องมนต์ทุกครั้งที่ได้ชม มิใช่เพียงความเพลิดเพลินในเนื้อเรื่องที่นำมาแสดง แต่ทุกครั้งที่ได้ชม เป็นเสมือนการได้ย้อนเวลากลับไปสู่เรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชาติไทย ที่ตกทอดมากว่า สองร้อย ปี และความประทับใจเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดผู้สืบทอดที่มีหัวใจแห่งการอนุรักษ์และหวงแหนศิลปะแขนงนี้ไว้ให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติไทยสืบไป